Mitsubishi Lancer เครื่อง 1,600 เครื่องเดิม จดทะเบียนปี 2005 เกียร์แมนนวล สีภายนอกเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าออกแนว 2K บางมุมก็มองเป็นสีม่วง บางมุมก็มองเป็นสีน้ำเงิน บางมุมก็เป็นสีฟ้า มีล้อแม็กแต่ง CE 28 ขอบ 15 หน้า 7 นิ้ว หลัง 8 นิ้ว รถสีเดิมก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ พอดีเจ้าของเดิมเขาเอาไปทำสีเป็นสีเหลือบๆมา รถเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีผุ ยางปี 2022 รถขับดีนะครับ ช่วงล่างไม่มีดัง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดัง ขับทางไกลได้ คันนี้ดิสเบรก4ล้อนะครับ หน้าหลัง มีกุญแจมีรีโมท เหมือนจะรีโมทถ่านหมด ภายใน พวกมือจับ เจ้าของเดิมเขาไปทำสีมานะครับ ทำสีเหมือนตัวรถนั่นแหละ เป็น ฟ้าเหลือบๆม่วงนะครับ คอนโซลเดิม พวงมาลัยเปลี่ยน เกียร์แมนนวลนะครับ ตรงนั้นก็ทำสีนะครับ เบาะคู่หน้าเปลี่ยน เป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ นั่งสบาย ปรับได้เลื่อนได้นะครับ พวกคอนโซลพวกนี้ เป็นพ่นสีดำนะครับ นี่ครับพ่นสีดำ คอนโซลหน้า มีชิ้นนี้ที่ทำสีนะครับ นอกนั้นเดิม แต่ดังนะครับ ฟังก์ชันการทำงานต่างๆของตัวรถยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เบาะหลังเป็นเบาะเดิม เหมือนกันเบาะหลังก็ทำเหมือนกันแผงประตูหลังก็ทำเหมือนกันนะครับ หลังคาสะอาดนะครับ ฝาครอบไฟหายไปนะครับ แต่โดยรวมก็ดูดีนะครับสะอาดดี มีปุ่มสตาร์ท ตรงนี้ อยู่ใต้พวงมาลัย วิทยุ ใช้งานได้นะครับเปิดเสียงดัง บลูทูธได้ ประตูปิดเปิดง่าย เปิดปิดง่ายปิดเปิดง่าย กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ สีนี่ทำมานานแล้ว คือเรามองโดยรวมๆอ่ะสวยแต่ถ้าเรามามองดูรายละเอียด มันไม่สวย คือไม่สวยในที่นี้คือ ผมว่าช่างทำไม่สวย <laughs> โดยตัวสีอ่ะมันสวยของมันอยู่แต่ช่างอ่ะ ไม่ได้เรื่อง นี่พ่นมาล้นมาถึงข้างในนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่มันเดิมนะครับนี่สีเดิมมันจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ อันนี้พ่นฉาบๆเข้ามานะครับเลอะไปหมดเลย แต่พวกพลาสติกพวกอะไรพวกนี้ก็ของเดิมครับ ท้ายเดิมนะครับยางอะไหล่มี เครื่องมือมีแม่แรงมี สีห้องสัมภาระด้านท้ายนี่ก็สีเดิมนะครับ พรมที่ปูตรงนี้ไม่มี หายไป ไม่มีชนนะครับ พวกรอยอาร์ครอยพับยังอยู่ปกตินะครับ ยางอะไหล่นี่ผม ถอดออกมาดูแล้ว ตั้งแต่ป้ายแดงครับ ยางไม่เคยลงพื้น นี่ สีเดิมจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้นะครับ ดูสีฝาถังก็รู้ ตรงนี้ไม่ได้ทำสีนะครับ ถ้าตามที่ผม ดูผมขับมานะครับ ผมว่า มันไม่สวยตรงสีนี่แหละ อย่างอื่นมันก็โอเคหมดแหละ ช่วงล่างเบรกคลัตช์ เครื่องเกียร์แอร์ เครื่องเล่น วิทยุ ปกตินะครับ มันไม่สวยตรงสีนี่แหละ อย่าง เป็นม่วงๆเขียวๆนะครับทำเฉพาะชิ้นกระจกเนี่ยไม่เหมือนตัวรถนะครับ ภาษีไม่ได้ขาดนะครับต่อแล้วถึง68นะครับพอดี ไม่ได้เอาแผ่นมาติด ไม่ได้เอาป้ายภาษี ปี68มาติดนะครับ ไฟหน้า ใสอยู่ แผ่นปิดช่องไฟสปอตไลท์ตรงนี้หายไปนะครับ ฝั่งนี้ยังอยู่ แต่แต่งนะครับเสียงเพราะ เครื่องยนต์ เดิมนะครับ คานหน้าเดิม คานหน้าเดิมนะครับ มีโปรยสีข้างนอกเข้ามาตรงซุ้มนี่หน่อยนึง แต่ไม่ใช่ มันชนแล้วไปทำสีมานะครับเหมือนเขาพ่นล้นเข้ามา คือผมบอกแล้วไงว่าช่างไม่ได้เรื่อง ช่างทำสีไม่ได้เรื่อง เครื่องนี้โอเคเลย ทางไกลได้เครื่องนิ่งดีเร่งอัตราเร่งอะไรปกติหมดครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู สตาร์ทเครื่องนี่ เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ แต่ต้องใช้กุญแจอยู่ ใช้กุญแจเปิดสวิตช์ เหยียบเบรก สตาร์ท วิทยุดังนะครับ แอร์เย็น ไฟเครื่องไม่โชว์ เครื่องยนต์นิ่งครับ ไม่สั่นไม่เคาะไม่เคก รอบเดินเบาปกตินะครับ รุ่นนี้คันเร่งสาย เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดี เบรกดีคลัตช์นิ่ม เขาติดอันนี้มา ไอ้กันเสียงเนี่ยมันทำให้ปิดประตูยาก ถ้าเป็นผมผมแกะออกแล้ว แต่ผมขี้เกียจเช็ดกาวผมเลยไม่แกะ เวลาปิดต้องแรงๆหน่อยนึง สรุปนะครับภาพรวมเนี่ย รถดูดี สวย ทรงดี เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีเบรกดีคลัตช์นิ่ม สีดูไกลๆสวยดูใกล้ๆก็รายละเอียดไม่ค่อยได้นะครับ แต่ให้ดูไกลๆนี่สวยเลยแหละ สีสดใส ไม่มีผุนะครับ ขับทางไกลได้ สนใจก็ ดูรถได้ที่ CK Auto อำเภอสูงเนิน โคราชนะครับติดถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพ เกียร์แมนนวลนะครับ รถขับดีมาก ช่วงล่างนี่แน่น ไม่มีเสียงเลย เครื่องดีแรงดี ดูภายนอกจะ แอบซิ่งเนี่ยหน่อย ราคาไม่แพงครับ ขับทางไกลได้ กรุงเทพโคราชได้แน่นอน สภาพรถแบบนี้